สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท New Mitsubishi Pajero Sport ดี เอ็น เอ แห่งชัยชนะจากปารีสดาก้า
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว สีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง
เพชรบูรณ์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 บ
นี่แอคูโคมาเลย
รณ์โอ้โหไอโคเลยนะฮะอาหารถิ่นกินอร่อยวันนี้นะครับดันด้นพาทุกท่านมาหาอาหารถิ่นอร่อยๆกันที่เพชรบูรณ์เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้เที่ยวไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยดังสุภาษิตจีนที่กล่าวเอาไว้ว่าการเดินทางเพียงหนึ่งครั้งเท่ากับการอ่านหนังสือพันเล่ม
โอ้ยกลับมาก่อน
คือจะบอกว่าเราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้จากการเดินทางเพียงหนึ่งครั้งนะครับผมและเราก็สนับสนุนให้ทุกท่านเดินทางเที่ยวในประเทศไทยครับ
คราวนี้เราพามาเที่ยวเมืองภูดอกไม้สายหมอก มีสถานที่ท่องเที่ยวมีกิจกรรมที่น่าสนใจเพียบเช่นเคยครับ
เพชรบูรณ์ได้ชื่อว่าภูดอกไม้สายหมอกหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาด พลัส ที่เราไม่อยากให้คุณพลาดเพราะเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายคุณลองหลับตาคิดภาพดูนะครับว่ามันจะฟินแค่ไหนถ้าเรามีทะเลหมอกลอยมาเคาะหน้าต่างยามเช้า คงเพลินดีไม่เบาถ้าสองตาได้ดื่มด่ำกับดอกไม้บานกลางภูสูง ที่นี่แหละครับ
เพชรบูรณ์
มาถึงเพชรบูรณ์พี่ติ๋วบอกเราว่าต้องมาทานอาหารถิ่นห้ามพลาดนั่นก็คือไก่ย่างข้าวเบือ
พูดถึงไก่ก็ต้องไปหาไก่ก่อน
ค่ะ อ่า ถูกต้องน้อง
ไต้ฝุ่น
อ้าว
หน้าที่ของน้องเลยต้องไปหาไก่มา
เออ
คือผมไปหาไก่ฮะ
เห็นด้วยค่ะ
ถูกต้อง <laughs>
จะได้กินไหม
นั่นแหละสิครับ
ก็นั่นน่ะสิครับมันหาไก่เลยตรงนี้
โอเค ไปเดี๋ยวพี่พาไปหาต้นตำรับดีกว่าเออจะได้กินแน่นอนวันนี้
อ๋อโอเคโอเคครับ
พี่ติ๋วพาเรามาเจอป้าก่อครับ
เรามาเจอนี่เลยคนที่จะให้คำตอบ
ยอดฝีมือไก่ย่างข้าวเบือของเพชรบูรณ์ที่จะสอนเราทำในวันนี้ครับ
สวัสดีคร
ป้าก๊อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีคร
จ้าสวัสดีสัวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บ
ป้าก๊อ
อ๋อปะ
นี่คือปลาเกาะของเรานี่เอง
นี่คือเดินตามกลิ่นมาเลยนะตะกี้
ใช่ครับผมกลิ่นเครื่องเทศโอ้โหหอมหวนมากเลยนะฮะ
จ้า
ที่เราเห็นปักป้ายไว้ที่ตามทางคือไก่ย่างข้าวเบือป้าก๊อคือคนนี้เอง
ครับ ครับ คนนี้นะฮะปลาเกาะของเรา
คนนี้จ้ะ จ้ะ
โอ้โหเป็นต้นตำรับเลย
ครับผม
ทีนี้อยากรู้แล้วครับว่าไก่ย่างข้าวเบือนี่คือยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วส่วนผสมเนี่ยเห็นตรงหน้าเต็มไปแบบนี้เลยมีอะไรบ้างครับ
ก็มีคือหนึ่งขิง กระเทียมค่ะแล้วก็กะทิแล้วก็ข้าวเหนียวพริกไทยเกลือแล้วก็พริกแห้งก็สี ผสมอาหารจ้ะ
อืมผมอยากถามก่อนว่าทำไมถึงเป็นไก่ย่างข้าวเบือมีที่มาอย่างไงครับ
มันมันเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่ตำบลบุ่งน้ำเต้านี่แหละจ้ะ
อืม
พี่จะบอกว่าอย่างขิงเนี่ย
ครับ
นะจะเห็นว่าเยอะเชียว เพราะว่าในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่อำเภอเขาค้อมาถึงหล่มสักเนี่ยนะคะ
จ้ะ
ครับ
จะมีการปลูกพืชทางเกษตรเป็นขิงเยอะมาก
อ
และเป็นืพืชส่งออกของเรา
ม ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เสริมสุขภาพ
อื
นะคะ แล้วก็เป็นการถนอมอาหารก็คือไก่
ม อ่า
อ่าใช่ไหมคะ แล้วก็มาปรุงรสเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำ
เริ่มแรกเรานี่เราต้องทำกันยังไงก่อนนะฮะ
คือเอาพวกเครื่องปรุงไปปั่นซะก่อนจ้ะ
การทำไก่ย่างข้าวเบือนั้นมีวิธีการทำหลายขั้นตอนมากครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชม ละเอียดมากเลยนะครับวิธีการคือเราจะปั่นพร้อมกันก็ไม่ได้ก็ต้องให้ละเอียดทีละอย่างนะครับผม
เริ่มต้นจากการบดเครื่องปรุงเครื่องเทศให้ละเอียด นำมาผสมกัน
นี่กระเทียมจ้า
จากกระเทียมแล้วไปอะไรต่อครับ
พริกค่ะ ทีนี้ก็ปั่นพริกไทยแต่พริกไทยเม็ดมาปั่น ต่อไปก็คือข้าวข้าวเหนียวนี่แหละ นี่ก็มีสีผสมอาหารจ้า ทีนี้เราก็เตรียมที่จะลงกวนตั้งเตากวนจ้ะ
มาตั้งเตาเลยนะครับ
อ่าตั้งเตาเลยค่ะพร้อมที่จะกวนจ้ะ
ใช้
หน้าที่กวนผมยกให้น้องเลยครับ
อ่า
หม้อใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลานานขนาดไหนครับ
แล้วนำทั้งหมดไปกวนให้เข้ากัน ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงก็ยืนกวนไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ห้ามหยุดกวนเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นข้าวเบือที่เราทำจะไหม้
นี่ฮะ ส่งต่อครับผม
เร็วเร็วเดี๋ยวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
ครับเนื่องจากพี่นัทเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับถ้ากวนพี่นัทจะมีพลังมากนะฮะ
ครับ ขนาดนั้นเลยครับ
ทำให้โมเลกุลของข้าวเหนียวเนี่ยแตกละเอียดออกมาครับผม
อืมนั่นหมายความว่าพี่ต้องกวนต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับผม
ไปพวกเราคุณไปพักกันเถอะ
ครับผม
อ้าวโอ้ทิ้งกันหมดเลยฮะ
นะครับโอเคนะครับกวนต่อไปนะครับ
ครับ
ในระหว่างที่เรารอพี่นัทกวนข้าวเบืออยู่นะฮะเราก็มาเตรียมไก่กันดีกว่าวิธีการทำเหรอครับต้องทำยังไง
อ๋อเราเอาไก่มาเข้าปิ้งก่อนนะทำแบบนี้
โอเคนี่คือแน่นแล้วนะครับไม่หลุดแน่นอน
อ่าแน่นแล้วได้แล้วสวยค่ะ
โอ้โห หลังจากนี้แหละครับในเมื่อเราเตรียมไก่เสร็จแล้วเอาไก่เนี่ยคือเอาข้าวเบือมามาโปะได้เลยไหมครับ
ต้องย่างให้สุกซะก่อนจ้ะ
คือต้องย่างให้สุกก่อนเหรอครับ
จ้ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูพี่นัทกันดีกว่าว่าพี่นัทกวนถึงไหนแล้วนะฮะ เชิญครับ อุ้ย พี่นัท โอ้ยพี่นัทผมขอโทษพี่ผมปล่อยพี่ไว้นานเกินนะกวนจนโอ้ยพี่ติ๋วครับ พี่นัท พี่นัทดีแล้วโอ้ย
ไม่ใช่ผมอยู่นี่
อ้าว
โถ่เอ้ย
เอา ทำไมผ้ากันเปื้อนไปอยู่เนี่ยฮะ
คือประเด็นคือพี่เหนื่อยไงพี่ก็เลยให้คุณลุงเขาทำ
ก็เลยบอกว่าหน้าที่ควรเป็นของรัฐไง
ฮะผมก็คุณลุงเขาทำได้ดีกว่าครับนี่ดูซิดูแข็ง้แรงอย่างนี้เลย
ครับโอ ก้าวแขนเป็นมัดๆเราก็นึกว่าพี่นัท
มาแล้วข้าวเบือที่กวนเมื่อกี้นี้
อ๋
เอ
นี
อ่
เป็นแบบนี้ครับ
อ ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เอาไก่มาปิ้งนะครับหรือมาย่างเนี่ยให้สุกก่อนนะครับผม
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ย่างไก่จนสุกแล้วนะฮะก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ
จ้ะจ้ะไม่นานเท่าไหร่จ้ะ
นี่เอ๊ะถามหน่อยครับไม่นานแบบนี้เนี่ยวันหนึ่ง คุณแม่ทำกี่ไม้เนี่ยฮะ
ห้าร้อยต่อวันจ้ะห้าร้อยไม้ต่อวันจ้ะ
ฮะ ห้าร้อยไม้ต่อวัน
ค่ะ
โหก็นั่งย่างกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะย่างอย่างนี้แหละค่ะ
โอ
ย่าง้ให้ไก่สุกทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็ไปโปะข้าวเบือคอยขายอย่างเดียว
เมื่อข้าวเบือพร้อมแล้ว ทีนี้ก็นำมาห่อไก่ย่างที่เราทำรอไว้ แล้วนำไปย่างอีกรอบครับ
มากน้อยขนาดไหนครับ
เอาพอเหมาะที่มันหุ้มไก่ทั้งหมดแล้วจ้ะ
แต่ก็ต้องไม่หนาเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่หนาเกินไป
นี่ครับผม
ความรู้สึก
เป็นไงฮะ
นิ่มไหมคะ
นิ่มๆครับผม เพลินๆครับเพลินๆอย่างนี้ถือว่าหนาวเกินไปไหมฮะ
<laughs>
ใช้ได้ไหมคะ
ถ้าหนา ถ้าชอบหนาก็อย่างนั้นก็ได้ถ้าไม่ถ้ามันหนาเกินแล้วก็เอามือหยุบออกนิดนึง
ไม่ควรหนาใช่ไหมคะเพราะเปลืองเอ้ย
อ่า อ่าใช่เปลืองด้วย
ฝีมือ
มันก็ออกมารูปร่างดีตามหน้าตานะครับผม
หน้าตาดี
โอ้พี่นัทไก่เละหมดแล้วเนี่ยพี่
ไม่แล้วไม่แล้ว
บีบอะไรแรงขนาดนั้น ฟันเป็นดินน้ำมันเลย ฮะ
พอเหมาะนี่อันนี้ขายได้เลยนะนี่
โอ้
แทบแยกไม่ออกว่าเป็นของใคร
ใช่ฮะ
ตรงไหนของป้าโก้
นี่ตรงกลางนี่เลยฮะ
โอ้
นี่ของผมนี่คล้ายๆของปะเกาะนะครับของพี่นัทนี่จะออกมนๆหน่อยฮะ
ใช่ใช่ใช่ เบี้ยวเบี้ยวนิดนึง
เบี้ยวๆหน่อยฮะ
เล็กนิดนึง
ใช่ครับ
ต้องย่างนานไหมครับป้าโก้ขา
ประมาณหกเจ็ดนาทีจนกว่าข้าวเบือมันจะเดือดแล้วมันจะแห้ง
อืม นี่เองนั่นแหละครับ
ปิ้งจนกว่ามันจะแห้งแล้วก็เห็นเนี่ยครับเป็นกรอบๆเดือดปุดๆๆๆแบบนี้กลิ่นหอมนี่โชยมาเลยนี่ก็จะได้ไก่ย่างข้าวเบือครับ
นี่ครับ โอ้ย ไม้อย่างเงี้ยกี่บาทครับ
สิบบาทจ้ะ
สิบบาท
ค่ะ
ไอ้ที่เราทำเนี่ยนะทั้งหมดนี่สิบไม้ละสิบบาทเองเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าบอกไม้สามสิบผมยังซื้อเลยนะเนี่ย
นี่ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เพชรบูรณ์ต้องกิน
ต้องกิน
จะได้มาให้ถึง เป็นไงครับคุณ
อืม อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
มันมีกลิ่นพวกเครื่องเทศอะไรอย่างงี้พี่ลองกินดู
จริงเหรอจริงเหรอ อืม
อร่อยอ่ะอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อ๋อชิมด้วยไหมคะ
รสชาติแบบว่าเข้มข้นเลยนะไต้ฝุ่นมัน
ใช่ครับ
กัดไปปุ๊บมันก็จะเผ็ดแล้วชอบอย่างหนึ่งที่ข้าวเบือครับเวลามันหุ้มตัวไก่อ่ะมันเหมือนหนังไก่ที่กรอบๆอะครับ
อืม
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกินหนังไก่ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
อร่อยมากแล้ว มันจะมีรสชาติแบบตอนปลายๆตอนเราเคี้ยวไปเรื่อยๆครับมันจะมีความซ่าขึ้นมาแบบเหมือนพริกไทยหรือพริกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อร่อยมากเลยครับ
ค่ะ อร่อย
คือถ้ามาเพชรบูรณ์นี่ก็ต้องมากินอย่างนี้เลยนะครับผม
ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นอาหารถิ่นต้องห้ามพลาด
ครับ
ของจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เราได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาด
ครับ
นะคะของททท
ครับ
แล้วก็หนึ่งคืออาหารถิ่นตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นอาหารที่ชาวบ้านเขารับประทานกันทุกเช้านะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนข้าราชการประชาชนช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะรับประทานอาหารเช้าแบบนี้ง่ายๆ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเองเคยถามว่ามาเพชรบูรณ์อะไรที่แปลกแล้วก็คนชาวบ้านทานกันก็คือไก่ย่างข้าวเบือผ่านมาแถวนี้จอดรถแล้วก็ซื้อได้เลยช่วงเช้าเท่านั้นนะคะสายๆบ่ายๆก็จะหมดแล้ว
อืมโอ้โห
อืม
นะคะ
ต้องรีบมารีบกินกัน
ต้องรีบมาใช่ครับ
ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำพาเรามาชิมถึงที่เลย
ครับ โอ้โหดีมาก
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับความประทับใจที่ผมมาเพชรบูรณ์ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ สภาพแวดล้อม ธรรมชาติและก็ บรรยากาศครับเพราะตอนที่ผมมาเนี่ยผมมาในช่วงมีนากำลังจะเข้าเมษาครับกำลังจะเข้าฤดูร้อนด้วยแต่คุณผู้ชมดูสิครับ บรรยากาศชิลมากเย็นสบายตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นทำให้การเที่ยวของผมเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกสบายแล้วก็เย็นสบายตลอดทั้งทริปเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจเลยก็เป็นเรื่องของอาหารครับผมพูดถึงอาหารเนี่ยสู้ตายฮะ ก็คือไก่ย่างข้าวเบือนั่นเองครับผม เป็นอาหารที่ผมรู้สึกว่า ฟังชื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะแปลกตรงไหนแต่พอไปดูไปเห็นปั๊บ เออวิธีการทำเนี่ยไม่เหมือนของที่อื่นเลยฮะ มีวิธีการทำที่ เยอะมากๆเลยแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย ก็มีประโยชน์มากเป็นสมุนไพรและที่สำคัญเลยราคาถูกมากไม้ละสิบบาทเองแต่วิธีการทำนี้ ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงได้ครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้ามาเที่ยวเพชรบูรณ์เนี่ยก็อยากให้นึกถึงอาหารถิ่นของที่นี่นั่นก็คือไก่ย่างข้าวเบือเป็นอันดับแรกเลยนะครับมาแล้วต้องห้ามพลาดครับผม
สำหรับความประทับใจที่มาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคือจังหวัดนี้เคยมาแล้วสมัยตอนเด็กๆแต่ว่าเราก็ลืมไปแล้วแหละว่าที่นี่มันเป็นยังไงแต่ว่าพอครั้งนี้ที่ได้มาก็รู้สึกว่าเหมือนได้มาสูดอากาศแบบเต็มปอดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าประทับใจกับธรรมชาติที่สวยงามบรรยากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีแล้วยิ่งช่วงที่มาช่วงนี้ ก็บรรยากาศดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนสิ่งที่ห้ามพลาดสำหรับผมก็คือที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับที่นี่ ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสเห็นคนที่เขามาเที่ยวแล้วแล้วเขาถ่ายภาพลงใน ไอ จี หรือว่า Facebook ก็รู้สึกว่าโหน่าสนใจที่นี่เนี่ยน่ามามากเลยทีเดียวแล้วพอได้มีโอกาสมาจริงๆก็ทึ่งแล้วก็ประทับใจในความสวยงามจริงๆนะครับเพราะว่าได้เห็นความสวยงามของมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ตั้งตระหง่าอยู่กลางหุบเขาแล้วก็ได้ชมความสวยงามของเจดีย์เจ็ดชั้นด้วยที่เขาประดับประดาไปด้วยถ้วยชามเบญจรงค์แก้วสีมุก เลื่อมประดับประดาแบบโอ้โหสวยงามมากจริงๆนะครับแล้วยิ่งเวลามันต้องแสงนี่งดงามเหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆอย่างที่เขาว่าเอาไว้ด้วยและที่นี่นะครับยังเป็นหนึ่งในสิบ Dream Destination แหล่งท่องเที่ยวที่ต้องไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับมาทั้งไหว้พระถ่ายรูปหรือว่ามาปฏิบัติธรรมกันก็ได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททนะครับสำหรับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้ และถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวแบบเรานะครับแนะนำว่าให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับ
และขอบคุณ New Mitsubishi Pajero Sport
และกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ในรายการเก็บตกจากเนชั่นทั่วไทยช่วงอาหารถิ่นกินอร่อยทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ